จูดร่างที่ดีที่สุดและโหดที่สุดนะครับ ก็จะเข้ามาในเกมในเร็วๆนี้ครับ ไม่วันจันทร์นี้ก็วันพฤหัสนี้นะครับ อย่างแน่นอนนะครับ ผมบอกเลย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ โดยจูดร่างนี้นะ ผมอยากแนะนำจริงๆ แม่งแบบค่าพลังโคตรสวยอะทุกคนแบบมีเกมรุกที่ดีมากนะครับ แล้วก็มีการเลี้ยงบอลที่ดีส่งบอลดีนะครับ มากับสกิลพิเศษอย่างฟีโนฟีโนพานนะ จะทำให้ส่งบอลได้ดีมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็จบสกอร์ได้โคตรดีอีก ถือว่าคมกริบเลยนะ จบได้ สอง เท้านะ เพราะว่าเขาถนัด สอง เท้านะครับ แล้วก็มีความเร็วนะครับ ความแข็งแกร่งก็พอมีครับ แล้วก็มีเกมรับที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยนะสำหรับจูดเบลลิงแฮมถือว่าครบเครื่องจริงๆนะ โดยคะแนนรวมนะครับ เป็นค่าพลังนะ ผมก็จะให้อยู่ที่ เก้าจุดห้า เลยนะ ผมบอกเลยว่าเกือบเต็ม สิบ นะ ถ้าลูกกลางอากาศดีๆเนี่ยผมบอกเลยว่าเต็ม สิบ เลยนะ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าแนะนำจริงๆนะสำหรับจูดเบลลิงแฮมนะครับ และสุดท้ายนะครับ ใครที่สนใจที่จะซื้อ หรือว่าจะขายนะครับ ไอ ดี เกมเปนะครับ ก็สามารถทักไปที่เพจ จิมมี่ อีฟุตบอล ได้เลยนะครับ